เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game นั่นเองนะครับและในคลิปนี้ผมบอกเลยว่าเป็นเนื้อหาที่น้องๆคุณผู้ชมนั้นรอคอยรอยคอคอรอยเอ๊ะเอ๋คอรอย wait what man bro ก็คือในคลิปนี้นะครับผมจะมาทำผลไฟปกติให้เป็นผลไฟตื่นนั่นเองนะครับโอ้โหมาดูซิว่าผลไฟเมื่อตื่นแล้วเนี่ย damage จะเวอร์วังขนาดไหนกันเชียวและเราจะต้องใช้ gem ในการทำผลไฟตื่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยผม เอ เอฟ เค ฟาร์ม gem นะครับจนคอมของผมร้อนระอุดั่งผลไฟในคลิปนี้นะฮะ โย่เคยมีน้องๆหลายคนถามพี่ว่าพี่มีโปรแกรมแนะนำในการฟาร์ม map ใน Roblox หรือเปล่า นี่เลยครับพี่แนะนำ Nox Player Nox Player เป็นโปรแกรมจำลองเกมและแอปบนมือถือมาไว้บนคอม สามารถตั้งค่าคีย์บอร์ดและเมาส์ได้ง่ายโคตร บังคับควบคุมลื่นไหล smooth มากๆ เสมือนเล่นเกมบนคอมเลย แถมยังปรับแต่ง เอฟ พี เอส ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส เลยทีเดียวเชียว จะเกมไหนแอปไหนก็สบายและน้องๆที่จะฟาร์ม map ฟาร์มเกมไว้หลายจอพร้อมกัน ก็สามารถทำได้ครับ แจ่มใช่ไหมล่ะครับ เล่นเกมเพลินตีปงตีป้อมไม่หัวร้อนเรื่องกระตุกแน่นอน ต้อง Nox Player ลื่นๆเลยครับแน่ฟังก์ชันของเขาดีขนาดนี้ ลองดาวน์โหลดมาใช้กันได้นะครับ พิมพ์ Nox Player หรือลิงก์ดาวน์โหลดด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะทำผลไฟตื่นนะครับผมจะมาแจกโค้ดใหม่ด้วยนะเป็นโค้ดรีผลนะครับก่อนจะใช้เนี่ยคิดดีๆนะใช้แล้วผลที่เรากินอยู่หายนะครับและผลไฟที่ผมกินอยู่ตอนนี้นะครับเป็นผลไฟที่ยังไม่ตื่นนะครับผลไฟหลับนั่นเองมาดูครับว่า skill เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะถ้าทำเป็นผลไฟตื่นแล้วไม่สามารถย้อนกลับได้นะดังนั้นมาเก็บภาพความทรงจำกันดีกว่านะครับนี่ skill แรกของผลไฟปกตินะ skill ที่สองคือ skill บินนะฮะ skill ที่สาม skill นี้ครับปึ๊บนี่โคตรเลท่อ skill ที่สี่ปึ๊บนี่เลยเป็นไงเท่ปะต่อไปเราจะไปทำเป็นผลไฟตื่นที่โลกทาวกันดีกว่านะครับโอเคถึงเกาะโลกทาวเลยนะฮะคุณผู้ชมเราจะต้องมาหา เอ็น พี ซี คนนี้นะครับ Gem Merchant นั่นเองคุยกับเขาเลยครับแน่จะเอา gem ฉันไปแล้วล่ะสิจัดไปพ่อหนุ่มนี่อ่ะลืมลืมลืม save คุณผู้ชม มาสักไกลเลยรอบนี้เราจะไม่พลาดแล้วครับคุณผู้ชมครับปึ๊บ ปึ๊บ ฟึบ ปึ๊บตอนนี้ผมก็ทำผลไฟตื่นครบทุก skill แล้วนะครับเราจะมาดูดีกว่าว่ามี skill อะไรบ้างและหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ skill Q ปึ๊บนี่เลยครับเป็นการยิงไฟไปด้านหน้านะน่าจะเล็งได้นะครับ cooldown โคตรน้อยนะฮะใช้ปุ๊บใช้ต่อได้เลยหุยโอ้โหยิงไกลมาก Oh my god ตกใจเลยคุณผู้ชม skill ที่สองครับ skill นี้นี่เลยปึ๊บฟึบฟึบโอ้ Jesus Christ ดูโคตรเท่เลยนะครับ cooldown โคตรน้อยเช่นกันนะครับอีกรอบนึงต้องดูจากมุมสูงนะ skill ที่สามครับเป็น skill บินเนาะแบบนี้นะครับ skill ที่สี่นะครับ skill นี้ปึ๊บ ปึ้ม นี่เลยครับ โคตรเลท่อหล่อเท่นะครับ skill ที่ห้า skill สุดท้ายแล้วนะครับ ดูจับตาดูดีๆครับปึ๊บ นี่ประมาณนี้นะครับ skill ที่ห้านะ เป็นไงคุณผู้ชมเท่ปะผมว่า skill มันแบบเวอร์นะ โอเคครับ หลังจากดูรูปร่างหน้าตา skill แล้ว เราจะไปทดสอบ damage กับบอส dungeon เกียร์สี่กันดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนที่จะลุยครับคุณผู้ชมครับ อย่าลืมฮะ ดู stat ผลปีศาจของผมก่อนละกัน สี่พันสามร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ลุยดีกว่าครับ โอ้โอมาขอเริ่มจาก skill แรกละกันนะครับปึ๊บ นี่เลยครับ damage สองแสน มีเผาไหม้ด้วยนะครับ อย่างที่บอก cooldown โคตรน้อย ระยะ skill ก็โคตรจะไกลนะครับ แต่อ่าผมผมเล็งไม่โดนนะ skill ที่สองครับ skill ตัว E นี่เลยครับ skill นี้อาจจะดู damage ยากนิดนึงนะปึ๊บ ฟึบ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  damage น่าจะ สองแสนนะครับ มีเผาไหม้รัวๆเหมือนเดิมเลยนะครับ เผาแบบซีซีเหมือนจับบอสใน raid dungeon เกียร์สี่ไปทอดใส่กระทะร้อนๆเลยคุณผู้ชม เผาแรงมากนะฮะ เห็นไหมเผาแรงจะจัดเลยนะครับ skill ที่สามเนี่ยเป็น skill บินนะครับ จะเป็น skill ที่สี่เลยแล้วกันนะครับปึ๊บ นี่ครับ น่าจะ สามแสนหรือเปล่า อีกรอบหนึ่งดีกว่าครับปึ๊บ นี่เลย สองแสนแปดหมื่น แล้วก็เผารัวๆด้วยนะครับ skill สุดท้ายครับ skill ตัว Y ปึ๊บ นี่ โอ้โห Jesus Christ ดูเผาอย่างแรง เดี๋ยวผมจะ slow ให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับ skill สุดท้าย เฮ้ยแต่ว่าเอาจริงนะ ผลไฟตื่นนะครับ skill ทุก skill เนี่ย cooldown น้อยมากๆเลยนะ ก็โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับผลไฟตื่นนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นยังไงนะครับ คอมเมนต์ลงด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปละจู้ไปแล้วครับ โคตรหล่อเท่ผลไฟตื่นเนี่ย